ยังมีผัวเมียอยู่สองคนนะไม่จนไม่ยากแกมีลูกรัก อยู่หนึ่งคนนะพ่อแม่กอมเกลี้ยง เฝ้าเลี้ยงมาจนชันนะสาครบบวชพอดีจึงนำเอาลูกไปฝากวัดเพื่อให้ซ้อมหัดท่องอุกาสะนี้ก็มาถึงวันบรรพชาทันที ทั้งสองยินดีนะภูมิใจลูกตนนะพอลูกเป็นพระสมณังสมณัง พ่อแม่ฝากฟังหวังเอา กุศลโทแก่ทั้งสองยังต้องกังวล ทั้งสองคนนะต้องช่วยกันทำนาสำรับกับข้าวทั้งเช้าและเพลนำไป ประเคนให้พระลูกฉัน สู่ธรรมสำรับลา กับบริการ ทุกทุกวันนะวันละสองเวลา สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็คนที่เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วก็คนที่ออกไปแล้วด้วยแล้วกันนะคะ อยู่101ครับสวัสดี101ด้วยแล้วกันนะคะสวัสดีFC ที่อยู่พัทยาด้วยแล้วกันนะคะ พัทยาเป็นไงบ้างคะโควิดตอนนี้ ขอเพลงที่โกนหัวเด็กไว้จุก อ๋อเพลงอะไรเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตแหลนิทานชาดกให้ฟังก่อนละกันนะคะ พอลูกเป็นพระสมณะสมณัง พ่อแม่ฝากฟังหวังเอา กุศลโทแก่ทั้งสองยังต้องกังวล ทั้งสองคนนะต้องช่วยกันทำนาสำรับกับข้าวทั้งเช้าและเพลนำไป ประเคนให้พระลูกฉัน สู่ธรรมสำรับลา กับบริการ ทุกทุกวันนะวันละสองเวลา ฝ่ายลูกชาย ว่าเอ้ยก็เอ้ยก็เอ้ยก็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  ฝ่ายลูกชายได้สองผนวดก็ตั้งใจบวชให้หนึ่งพรรษาสมหวังดังนึกเลยศึกออกมาไปได้พัน ระยะละบ้านห่างไกลกัน นับหน้าตั้งแต่วันได้พัน ระยะก็เลยไม่ไป ไม่มาลงเมียหมายมัน ได้กินน้ำอ้อยกลับมาลืมน้ำตาและทั้งหวานทั้งมันก็เลยไม่ไป ไม่มาพี่น้องทั้งหลายว่าหญิงชายที่นั่งโปรดสดับรับฟัง ตัวฉันจะว่า วันหนึ่งลูกชาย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 
ยังไงอ่ะ
ฮะ ให้ฟังไงวันหนึ่งลูกชาย
แล้วยังไงต่อ
ฟังอยู่ไหมคะยังฟังอยู่ไหมคะ วันหนึ่งลูกชายไปตกเบ็ดนะพี่น้องได้ปากายกองเป็นนัก เป็นนาโชคดีมีลาบเดินหาปลามาละผ่านบ้านมารดาที่หน้าบันได ไปตกปลาวันหนึ่งลูกชายเนี่ยไปตกปลา
ยังไงคะ
ได้ปลามาเยอะมากแล้วก็ขนผ่านบ้านมารดาไป แล้วไม่ถามต่อเหรอ
ก็จะรอฟังอยู่นี่ ยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
ฮะ
ฝ่ายข้างแม่เมื่อแก่ชรา ใช่ไหม
เดี๋ยวขอย้อนแป๊บหนึ่งนะ ได้ปากายกองเป็นนัก เป็นนาโชคดีมีลาภวัดเดินหาปลามาละผ่านบ้านมารดาที่หน้าบันได ฝ่ายพ่อแม่กายแก่ชราอดกุ้งหิวปลาละหากินละน้ำไม่ไหวเห็นลูกหาปลามา พ่อแม่เห็นลูกหาปลามา
ทำไมยังไงต่อ
แม่ก็นึกดีใจแล้วว่าวันนี้คงจะได้ กินแกงปลาจึงร้องถามไปว่าได้ไหมไอ้ทิศ
ไม่ได้แม่
ลูกชายก็คิดโกหกมารดามันบอก
บอกว่า ไม่ได้แม่
มันคิดโกหกมันได้ปลาตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วมันก็บอกว่าไม่ได้
ยังไงต่อ เร็วๆอยากฟัง
ลูกชายก็คิดและโกหกมารดาบอกว่าไม่ได้หรอกแม่
เออไม่ได้
มันแย่วันเนี้ย ปูปลาไม่มีฉันเลยไม่ได้ มันมา ว่าเอ้ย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  คิดโกหกมารดา
ยังไงคะ
ได้ป่าแล้วไม่ได้ป่าไง ได้ป่ามาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วก็โกหกก็ไม่ได้ป่ากลัวแม่จะแย่งกิน
อ๋อไอ้ลูกทรพี
เดี๋ยวมาฟังแม่มั่ง ฝ่ายมารดาก็นึกสงสัยนะว่าเอ็งหาบอะไรมาคู่หลังคู่หน้า ลูกชายจึงตอบไปตามระบอบมุงสา ว่าที่หาบมามันมีหอยกับปูมันพูดจาละมกกอกมารดา ต่อหน้าต่อตา จังหน้าอดโซ เดินหาปลามาแม่มันยังบอกว่าปู มันไม่เอ็นดูละโกหกมารดาเหมือนฟ้าเป็นใจทำให้ได้มองเห็นแล้วเวรกรรมถึงเกณฑ์ให้เห็นต่อหน้าอีสายของนั้นหรือที่ลูกถึงหาบมาเกิดขาดต่อหน้าต่อตาปลากระเพา เต็มดิน ฝ่ายข้างแม่ ฝ่ายข้างแม่
ฝ่ายข้างแม่บอกว่ายังไงต่อ
ลืมไปแล้ว ลืมของแม่ไปแล้ว ร้องของลูกชายก่อนละกัน ฝ่ายลูกชายแม่ตกใจนะภาวะเห็นสายของปลา มันขาดหมดสิ้น ก้มเก็บปูปลา ที่พานเต็มดินอีสายของบาบินเฮ้อมึงจะขาดทำไม หรือเป็นด้วยแม่กายแก่ชรา มาพูดมาจา อันนัทลักตักไทยก้มเก็บป่าแล้วก็รีบขันไหลละรีบหนีออกไป จากบ้านมารดาถึงยามด้วยแม่กายแก่ชรา ได้ไหม ยังได้อีกใช่ไหม ฝ่ายข้างแม่มานึกถึงความหลังเมื่อครั้งเลี้ยงลูกละทมทนทุกข์ละยากนักยากนา ปลาซิวปลาสร้อย ปลาซิวปลาสร้อย ปลาซิวปลาสร้อยละแม่ก็คอยอุตส่าห์ช้อนกุ้งหาปลา
ทำไม
มาให้ลูกกินถึงยามด้วยแม่กายแก่ชราคนเหลือลูกมา เริ่มคนแม่สิ้น เพียงปลาสักพวงโทมันยังห่วงแม่กินเจ้าลืมมันสิ้น ไปลงเมามัวเมื่อลูกจะบวชพ่อแม่ก็บวชให้ อยากได้ อะไรแม่ทูลเกล้าทูลหัวพ่อแม่ตามใจ อะไรไปทั่วเพื่อให้ลูกตัวมีหน้ามีตาว่าศึกมามีเมียแล้วก็สมใจนึก ได้กินปลาหมึกแม่มันนัก มันหนา ปลาหมึกมันแน่ปลาหมึกมันแน่เลยลืมแม่มารดาไปลงกินปลานางแม่ปลาหมึกหนวดยาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันนะคะสิเอาเมื่อกี้ขอ400คนได้ไหมคะ
เอาไปทำอะไรคะ400 คน
เอาไปเฉยๆ <laughs> อยากได้ยอดอยากได้ยอดนะคะ
โอ้โหวันนี้คนดูเยอะมากแสดงว่ามีคนชอบเพลงแหล่เยอะมากจริงๆน่าภูมิใจเนาะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้นั่งอ่านคอมเมนต์มีแต่คนบอกว่าชอบเสียงเพราะมาก
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยละกันนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ไม่ได้ฟังนะคะเสียใจด้วยนะคะเพราะว่าร้องไปแล้ว สวัสดี400 คนด้วยละกันนะคะเย้ ไม่มีเสียงซาวเหรอคะ
ไม่มี
รอบหน้าต้องมีนะ สำหรับคนที่ชอบเพลงแหล่นะคะ
แสดงว่าเขาชอบฟังแหล่กันมากเลย
แสดงว่าเขาชอบไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะคะเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยรักษาเพลงพื้นบ้านเพลงแหล่เอาไว้นะคะแชร์ให้ลูกหลานเหลนได้ชมกันบางคนนี่ไม่เคยฟังไม่รู้จักเพลงแหล่
ค่ะ
อยากฟังแหล่อะไรอีกไหมคะ
เราบางทีเราไม่ได้หยิ่งนะคะแต่ว่าเรามองไม่เห็นคอมเมนต์กันจริงๆ
ใช่ค่ะตอนมีคนบอกว่าชอบมากเลยค่ะหาฟังยากมาก ขอบคุณที่ช่วยกดแชร์ให้ด้วยละกันนะคะ แชร์ไปให้ลูกให้หลานได้ชมกันนะคะนานๆจะมีแบบว่าคนมานั่งแหล่ให้ฟัง
ใช่ค่ะ
ฮะ แหล่ขอพรใช่ไหมคะ อ๋อในขณะที่ฟังแหล่อยู่เนี่ยก็สามารถขอพรอธิษฐานได้
ค่ะ กับองค์พระพิฆเนศที่อยู่ด้านหลังเรานะคะ
อ๋อ
และคนสงสัยว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะเป็น พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเทวาลัยนะคะ
เอาแผ่นดินแผ่นฟ้า มหาสมุทรทั้งสามจุดมารวมจนท่วมท้นยังไม่เท่าบุญคุณ ท่านสองคนมีมากล้นอะไรเล่า
เพิ่งแหล่จะลงแล้ว
มีมากล้นอะไรเล่าจะเท่าเทียมคุณบิดรมารดา ได้เปรียบเอามาเทียบดูกันท่านรู้ไหม ท่านรู้ไหมรู้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
หนูก็ไม่รู้ เอามาเทียบดูกันล่ะท่านรู้ไหม คุณบิดรมารดา มีเท่าไร ใครรู้ไหมช่วยแจ้งแถลงคำจะเปรียบกับสิ่งใด
ค่ะแต่นางรำตอนนี้ค่ะแต่นางรำตอนนี้
เดี๋ยวขอเชิญนางรำด้วยแล้วกันนะคะเมื่อกี้เห็นมีนางรำอยู่ มาลำตรงนี้ นางรำเขิน จะเปรียบกับสิ่งใด ไรข้อเปรียบเอามาเทียบมิได้ใช่เรื่องคำจะทดแทนอย่างไรใครควรทำเป็นประจำต่อเนื่อง เรื่องแทนคน ยามท่านหิวเรา มาให้ท่านยามท่านหิวเราหา มาให้ท่านยามท่านนอนเรานั้นหาหมอนนุนยามเจ็บป่วยดูแล อย่างการุณทดแทนคุณอย่างนี้ดีหนักหนาคอยดูแลท่านนี้ ไม่ให้เหงา ท่านจะอยู่กับเราสักเท่าไรนะ ถ้าท่านจากเราไป ไม่กลับมา ถ้าท่านจากเราไป ไม่กลับมา จะเอาใครเล่านะมาทดแทนมีคนบอกว่าไม่รู้
มีคนคอมเมนต์มาด้วยเหรอว่าไม่รู้
บอกว่าไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน